กายจะได้ยินไม่ว่าเสียงใครมันเหมือนเสียงคนร้องไห้แต่คลายชายเจ้าน้ำตาเสียงนี้คือเสียงคนปวดราจึงร้องครวญหา ไกลจจหลบหน้าไปไหนไกลจจขอเพียงหางตาเลือบมองฉันกลายเป็นคนเศร้ามองฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจหรือลืมสัญญาที่เคยให้ไหว ชาตินี้จะไม่รักใครชนายถึงผิดวาจาเขาเขาว่าไก่มีแฟนใหม่คงร่ำรวยกันใหญ่สุขใจอยู่กับเงินตราแต่ไก่รู้ไหม เมื่อยามไก่ยยิ้มเต็มหน้าหัวใจฉันแทบบ้านอนองน้ำตาอยู่นานกาจะรู้ว่าฉันต้องผิดหวังทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง จงลืมความหลังเมื่อวานเปรียบเหมือนลบรอยชกบนกระดานโปรดจงรักเขานานๆลืมฉันเสียเถิดไก่จ้าเขาเขาว่าไก่มีแฟนใหม่ คงร่ำรวยกันใหญ่สุขใจอยู่กับเงินตราแต่ไก่รู้ไหมเมื่อยามไก่ยิ้มเต็มหน้าหัวใจฉันแทบ,บ้าน,อนนองน,น้ำตาอยู่นาน กยจ,จ้ารู้ว่าฉันต้องผิดหวังทิ้งฉันไว้เพียงลำพังจงลืมความหลังเมื่อวานเปรียบเหมือนลบรอยชอกบนกระดานโปรดจ,จงรักเขานานๆลืมฉันเสียเถิด អីចឹង